สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily ในช่วง Star Wars Day กันอีกแล้วนะครับทุกคน ผมได้ไปอ่านคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ได้มีคนนึงเนี่ยได้พิมพ์มานะว่าอยากรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของอาหารใน Star Wars ว่าเฮ้ยคนใน Star Wars เนี่ยเขากินอะไรกันวะ จักรวาล Star Wars มีอาหารแบบไหนบ้าง ผมมาคิดดูแล้วนะเออมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้เราไม่เคยคิดถึงมันเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมได้ไปรวบรวมข้อมูลมา research มาจากเว็บต่างๆเลยนะครับว่าเนี่ยในจักรวาล Star Wars ที่เราได้เห็นหลักๆในภาพยนตร์นะในจักรวาลหนังเนี่ยว่าเขานะครับกินอะไรกันบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากมายเลยนะครับ อาหารในจักรวาล Star Wars เนี่ยมีโผล่มาให้เห็นมากมายเลยแต่เราเนี่ยขอยกมาเฉพาะไม่กี่อย่างแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมหาข้อมูลได้เท่านี้จริงๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องราวของอาหารใน Star Wars นะครับว่ามันมีอะไรบ้างคืออะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะมาพูดกันถึงเนี่ยคือเครื่องดื่มครับเครื่องดื่มในจักรวาล Star Wars ที่โผล่มาในหลายฉากมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากลุคตอนอยู่ในบ้านหรือว่าฉากนะครับตามแคนทีน่าต่างๆเนี่ยเราจะได้เห็นเครื่องดื่มนะครับที่มันเหมือนแบบเป็นครีมสีฟ้าๆครับอันนั้นน่ะมันคืออะไรกันแน่นี่นะครับเขาเรียกว่า Blue Milk ครับผมใช่แล้วครับมันก็คือนมสีฟ้านั่นเองนะครับผมว่าเฮ้ยรูปร่างมันหน้าตาน่าดื่มมากเลยนะมันดูแบบเหมือนนมหวานๆอะไรเงี้ยแต่เราเนี่ยไม่รู้นะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงเท่าที่เรารู้นะครับมันเนี่ยเป็นนมนะครับที่รีดออกมาจากตัวแบนท่าครับตัวนี้เลยแบนท่าตัวเมียนะครับจะให้นม Blue Milk เนี่ยออกมาเหมือนเป็นวัวปกติเลยครับถึงเราเนี่ยจะไม่รู้รสชาติของมันเนี่ยนะครับแต่เรารู้ว่านมของมันเนี่ยมีคุณประโยชน์มากมายเลยและเป็นเครื่องดื่มนะครับที่รับประทานเข้าไปเนี่ยจะสร้างความสดชื่นให้กับร่างกายนะครับเนื่องจากว่าสารอาหารมันมีอยู่มากมายไปอย่างต่อไปกันเลยครับอันนี้หลายคนคงอาจจะไม่คิดถึงนะเพราะว่าในหนังเนี่ยนะครับเราจะไม่ได้เห็นสิ่งสิ่งนี้มากลายเป็นอาหารครับแต่ว่าผมไปอ่านมานะตามนิยายตาม comic เนี่ยเขาบอกว่าเนื้อของไอ้พวกนี้นะครับอร่อยมากๆนั่นก็คือนะครับตัวอีวอกนั่นเองเจ้าหมีตัวเล็กๆเนี่ยแหละครับได้มีการบอกนะครับว่าเนื้อของมันเนี่ยสามารถเอาไปทำอาหารได้สองชนิดนะครับนั่นก็คือหนึ่งเอาไปย่างกินได้เลยครับกับสองเนี่ยเอาไปทำเป็นเนื้อแห้งครับหรือว่า beef jerky และในกรณีที่เป็น Ewok เนี่ยนะครับเขาจะเรียกกันว่า Ewok Jerky ครับซึ่งอันเนี้ยได้มีการบอกกล่าวมานะครับในหนังซีรีส์แอนิเมชัน Clone Wars นะครับได้มีการเสิร์ฟ Ewok Jerky เนี่ยนะครับที่ร้านอาหารของพอนส์โอราบนดาวอาบาฟาครับเออก็แปลกดีเหมือนกันนะตัว Ewok เนี่ยเขาก็จับมากินกันด้วยในจักรวาล Star Wars ไปที่เมนูต่อไปกันดีกว่านะครับเมนูต่อไปในจักรวาล Star Wars ที่เราได้เห็นโผล่มาในหนังซีรีส์ Mandalorian เนี่ยนะครับผมนั่นก็คือ Carvokian Monkey Lizard นะครับเห็นแบบนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นกันนะตอนที่มันโดนย่างแล้วเนี่ยนี่ครับคือรูปภาพของตอนที่มันเนี่ยยังเป็นตัวเป็นๆอยู่ใช่แล้วครับเจ้าตัวนี้แหละครับไอสัตว์เลี้ยงของจับบ้าเดอะฮัทตัวเนี้ยใครจะรู้แล้วครับว่ามันเนี่ยถูกจับมากินได้เหมือนกัน ซึ่งประวัติคร่าวๆของไอสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะครับถึงมันจะดูรูปร่างเหมือนลิงแล้วก็ถูกเรียกว่า monkey lizard เนี่ยมันเนี่ยนะครับถูกจัดให้เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์เลื้อยคลานนะครับมีความสูงเต็มที่เนี่ยประมาณนะครับเกือบเกือบหนึ่งเมตรซึ่งจากที่เราได้เห็นในซีรีส์เนี่ยนะครับก็คงไม่ต้องบอกกันแล้วว่าเมนูที่เขามักจะเอามาทำกันเนี่ยคือการนะครับเสียบไม้แล้วก็ปิ้งเป็นหมูหันเลยซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าผมอยู่ในจักรวาล Star Wars เนี่ยผมก็คงไม่ขอไปลองหรอกครับหน้าตามันน่าเกลียดขนาดนี้ใครจะไปกินลงพูดถึงอาหารปิ้งย่างแล้วเนี่ยครับเราเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยอย่างนึงซึ่งผมบอกเลยนะว่าฉากที่มันโผล่มาในหนังเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันเนี่ยน่ากินมากๆเลยนั่นก็คือนะครับตัวพอกนั่นเองเฮ้ยไอสิ่งมีชีวิตที่น่ารักแบบตัวพอกเนี่ยนะครับพอย่างแล้วมันเหมือนไก่ย่างปกติเลยน่ากินมากๆท่านผู้ชมดูเอาสิครับถ้าเกิดได้น้ำจิ้มไก่มานะสุดยอดไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเมนูต่อไปเนี่ยโผล่มาในซีรีส์ Mandalorian อีกแล้วครับนั่นก็คือนี่เลยครับไข่เจ้าตัวมัดฮอนซึ่งเจ้าตัวมัดฮอนเนี่ยนะครับมันเนี่ยรูปร่างเป็นอย่างนี้ครับมันเนี่ยคล้ายๆกับแรดที่มีขนโดยที่บ้านเกิดเดิมมันเนี่ยนะครับอยู่บนดาวที่มีชื่อว่าอาวาล่าเซเว่นครับผมซึ่งบนดาวอาวาล่าเซเว่นเนี่ยนะครับก็จะมีผู้อาศัยอยู่กลุ่มหนึ่งครับผมนั่นก็คือจาว่ายังไงล่ะครับอย่างที่เราได้เห็นในซีรีส์เนี่ยว่าจาว่าเนี่ยนะครับชอบการกินไข่ตัวมัดฮอนมากๆแต่ว่าพวกมันเนี่ยนะครับไม่มีปัญญาในการไปเอาไข่มาเองเลยต้องให้ดินจารินนะครับไปเอาไข่มาแล้วฉากที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับก็คือการกระเทาะเปลือกไข่แล้วก็โอ้เอามือล้วงเข้าไปโซยไข่ดิบกันใหญ่เลยนะครับเรียกได้ว่าจะอ้วกเลยนะฉากนี้แต่ว่ามันก็คงอร่อยของพวกมันแหละครับและสิ่งสุดท้ายเนี่ยนะครับที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร Star Wars เนี่ยเป็นนะครับสิ่งที่สร้างมานะใช้กันทั่วกาแล็กซี่เลยไม่ว่าจะอยู่ดวงดาวไหนเนี่ยก็ต้องมีสิ่งนี้ครับนั่นก็คืออาหารที่เรียกว่า Food Ration ครับหรือว่าอาหารอัดแท่งพร้อมกินครับซึ่งอันเนี้ยเราจะได้เห็นนะครับในฉากแรกๆเลยของ Star Wars Force Awakens นะครับที่เรเนี่ยได้ไปนะครับเก็บกู้พวกซากเหล็กต่างๆนะครับเพื่อเอามาแลกเป็นอาหารครับผมซึ่งอาหารที่แลกมาได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนแบบอาหารแพ็คที่อยู่ในซองซีลครับอันนี้เขาเรียกกันว่า Food Ration ซึ่ง Food Ration พวกนี้เนี่ยนะครับมีอยู่ในโลกความจริงเหมือนกันมันก็คือพวก เอ็ม อาร์ อี ของทหารแหละครับอาหารที่เรียกได้ว่าพร้อมกินโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรทั้งนั้นให้สารอาหารที่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตเท่านั้นเลยนะครับรสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเรียกได้ว่าแย่มากๆเลยแหละก็นี่นะครับเป็นเรื่องราวเกร็ดความรู้สั้นๆเกี่ยวกับจักรวาล Star Wars ที่ผมหามาเล่าให้ฟังกันเกี่ยวกับเรื่องราวของอาหารนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบใจยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าถ้าเกิดอยากให้เราเนี่ยหาเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีกคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะตามอ่านแล้วก็ไล่ทำให้นะครับผมวันนี้คงต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านบายบายครับแล้วก็ May the Force be with you นะครับขอบคุณครับ